สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาทำแกงป่าปลากระป๋องครับ ไปทำกันเลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำครับ อ่าประมาณนี้ครับ น้ำเริ่มร้อนก็ใส่พริกแกงครับวันนี้พริกแกงซื่อครับ ราดร้ายพริกแกงกันก่อน เดี๋ยวก็รอพริกแกงเดือดสักครู่ครับ นะครับพริกแกงเริ่มเดือดกันนี่เลย มะเขือครับ แล้วก็ถั่วครับ ใส่เลย รอน้ำเดือดอีกสักครู่ครับ ครับผมก็จะปรุงรสคาวๆก่อนนะครับ นี่เลย ปรุงนัวครับใส่ไรใส่ไร แล้วก็ น้ำปลาครับ นิดหน่อย ครับถัดมาน้ำปลาร้าครับ สูตรผมก็จะใส่นิดหนึ่งครับ เพื่อความนัว นี่ครับมะเขือเริ่มสุกแล้วครับ ปลากระป๋องเลยครับนี่ แล้วก็เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกครับ ใบมะกรูดครับ นี่ก็ชิมรสชาติดูสักหน่อยหนึ่ง ชิมอีกหน่อยครับน้ำปลาครับ อันนี้พอเลย โอ้แซ่บครับ เผ็ดเลย เมื่อรสชาติได้ที่กันนี่ครับ กระเพราครับ ผมก็จะปิดแก๊สเลย อืม หอมๆเลยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ไปจัดจานกินข้าวกันดีกว่าครับผม แกงป่าปลากระป๋องมากินข้าวกันครับผม